กองบังคับการควบคุมกองพันทหารม้าที่ 2 กองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ ฝึกอบรมผู้นำคืนความสุขให้กับประชาชน ปิดถนนบางขันหนองเสือชั่วคราว 29 กรกฎาคมศกนี้ เพื่อรื้อถอนสะพานลอยชาวบ้านร้องถนนอัยรา1ชำรุดทรุดโทรมวอนผู้รับผิดชอบเร่งแก้ไข
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง 4W Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว 4 ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวท้องถิ่น จังหวัดปทุมธานีทาง LC Cable TV ศูนย์ข่าวรังสิตช่องที่ 9 และท่านผู้ฟังทาง FM 100.25 MHz ทุกท่านนะครับ เริ่มต้นกับโครงการฝึกอบรม ผู้นำคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนครับ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่ากองบังคับการควบคุมกองพันทหารม้าที่ 2 กองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์จัดการฝึกอบรมผู้นำคืนความสุขให้กับประชาชน และเจ้าหน้าที่พื้นที่เขตรังสิต โดยท่านคมสันเจริญอาจนะครับในอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานเปิดการฝึกอบรม โครงการผู้นำคืนความสุขให้กับประชาชนและได้มอบแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายการสร้างความปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปณห้องประชุมเทศบาลนครรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับโดยกองบังคับการควบคุมกองพันทหารม้าที่ 2 กองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์จัดชุดวิทยากรร่วมในการฝึกอบรมด้วยโดยมีผู้นำชุมชนและสมาชิกอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนในพื้นที่จำนวนกว่า 400 คนเข้ารับการฝึกอบรม ทางด้านพันโทกฤษณพลโภชนาดานะครับผู้บังคับการกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 12 รักษาพระองค์ กล่าวว่าสืบเนื่องจากคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับโดยการนำของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เข้ามาบริหารปกครองประเทศตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม 2557 โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อคืนความสุขให้แก่พี่น้องประชาชนในประเทศ สร้างความรักและความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติให้กลับมาเหมือนเดิม โดยมีเป้าหมายคือลดความขัดแย้ง รวมทั้งรวบรวมข้อมูลประเด็นทุกปัญหาจากความคิดเห็นของประชาชน ทุกกลุ่มในหมู่บ้านหรือชุมชน ซึ่งในการจัดทำโครงการผู้นำชุมชน คืนความสุขให้กับประชาชนอำเภอธัญบุรีได้คัดเลือก ผู้นำชุมชนและสมาชิกอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน จากทางเทศบาลในพื้นที่เข้าร่วมรับการฝึกอบรม ในวันที่ 29 กรกฎาคมศกนี้นะครับ ทางแขวงการทางปทุมธานี จะทำการปิดถนนบริเวณ บางขันหนองเสือนะครับเพื่อทำการรื้อถอนสะพานลอยครับ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าร้อยตำรวจโทสมโพธิจำนวนมานะครับรองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีได้รับแจ้งว่านะครับได้รับการประสานจากแขวงการทางปทุมธานีว่าในวันที่ 29 กรกฎาคมศกนี้นะครับเวลาตั้งแต่ 22 นาฬิกาถึงตี 3นะครับจะมีการรื้อถอนสะพานลอยคนข้ามบริเวณหน้าวัดธรรมกายและหน้าที่ว่าการอำเภอคลองหลวงตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงนะครับเพื่อก่อสร้างสะพานข้ามแยกโดยเส้นทางการจราจรทั้งขาเข้าและขาออกนะครับจะทำการปิดการจราจรโดยเด็ดขาดเพื่อทำการรื้อถอนสะพานลอย เป็นไปด้วยความปลอดภัยนะครับดังนั้นประชาชนที่ใช้เส้นทางดังกล่าวสามารถหลีกเลี่ยงไปใช้ถนนรังสิตนครนายกหรือใช้เส้นทางลัดระหว่างตำบลคลอง3เพื่อมาทะลุบริเวณถนนเลียบคลอง2นะครับโดยใช้ซอยคลอง3 5/3 เพื่อมาทะลุซอยบงกฎ19หรือใช้ซอยเอราวัณ2ออกถนนสีขาวเพื่อหลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวครับ ชาวบ้านร้องเรียนนะครับว่าถนนอัยราซอยที่1เกิดการชำรุดวอนผู้เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขครับ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนผู้ใช้เส้นทางซอยอัยรา 11 หมู่ที่ 9 ตำบลคลอง 2 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีว่าได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากโดยเฉพาะผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ครับเนื่องจากถนนเป็นหลุมเป็นบ่อมีน้ำท่วมขังและมีรถบรรทุก10 ล้อวิ่งเป็นจำนวนมากภายหลังผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งนะครับจึงเดินทางไปทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุ เมื่อตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าซอยดังกล่าวเป็นเส้นทางลัดที่ชาวบ้านใช้เดินทางไปจับจ่ายใช้สอยซื้อกับข้าวที่ตลาดไทยและยังเป็นเส้นทางลัดสู่ถนนพหลโยธินพบสภาพผิวทางเป็นหลุมเป็นบ่อขนาดใหญ่บางช่วงมีน้ำท่วมขังนะครับประกอบกับมีรถบรรทุก10 ล้อวิ่งเป็นจำนวนมากสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้ทางซึ่งเส้นทางดังกล่าวอยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลเมืองท่าโขลงจึงอยากให้ส่วนงานที่เกี่ยวข้องมาดำเนินการแก้ไขช่วยชาวบ้านอย่างเร่งด่วนนะครับ และทั้งหมดนี้คือช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง LC Cable TV ศูนย์ข่าวรังสิตช่องที่ 9 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอเชิญชาวรังสิตร่วมคิดดีทำดี เพื่ออนุรักษ์คลองรังสิตให้เป็นคลองสวยน้ำใส ด้วยการติดตั้งบ่อดักไขมันภายในอาคารบ้านเรือนและร้านค้า ตามเทศบัญญัติเรื่องการติดตั้งบ่อดักไขมันบำบัดน้ำเสียในอาคาร ปีพ.ศ. 2549 เพื่อช่วยบำบัดน้ำเสียก่อนไหลลงสู่ลำคลอง เพื่อคุณภาพน้ำที่ดีสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ของสัตว์น้ำในคลองรังสิตและชาวรังสิตเพราะสายน้ำคือชีวิตมาร่วมด้วยช่วยกันอนุรักษ์ และคืนความสดใสสู่แม่น้ำลำคลองของเรา ด้วยการติดตั้งบ่อดักไขมันในอาคารบ้านเรือนและร้านค้า สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการติดตั้งบ่อดักไขมันเพิ่มเติมได้ที่ งานสุขาภิบาลสถานประกอบการ และคุ้มครองผู้บริโภค เทศบาลนครรังสิตโทร 025676000 ต่อ 701 710 หรือโทร 025675857 เทศบาลนครรังสิตเรายินดีรับใช้ประชาชนดุจญาติมิตรด้วยความเต็มใจ
ไม่ได้รับความเป็นธรรม มีเรื่องร้องเรียน แจ้งน้ำหมาน 087 807 9669